การเรียนรู้ความล้มเหลวนำไปสู่ความสำเร็จ ความผิดพลาดหรือการไม่ได้สิ่งที่หวังในตอนแรก มีโอกาสนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ดีกว่าเดิมได้ค่ะ หรืออาจจะเกินที่เราคาดหวังไว้ค่ะ โทมัส อัลวา เอดิสัน ผู้คิดค้นหลอดไฟ เขาไม่ได้คิดค้นหลอดไฟเป็นคนแรกนะคะ แต่เขาไม่ล้มเลิกค่ะ แต่เขาเกิดผลลัพธ์เป็นคนแรกค่ะ พอเขาเกิดผลลัพธ์เป็นคนแรก ทำให้เขาเป็นบุคคลที่คนรู้จักค่ะ เพราะเป็นคนที่คิดค้นหลอดไฟและสำเร็จ เขาผิดพลาดหลายครั้งมากค่ะ ทดลองแล้วทดลองอีก ทดลองแล้วทดลองอีก เขาได้เรียนรู้ในแต่ละครั้ง เขาได้เรียนรู้เรื่องของการที่เขาล้มเหลว เขามีประสบการณ์มากขึ้น มากขึ้น มากขึ้น จนมีหลอดไฟ จนสำเร็จขึ้นมา เพราะเขาไม่ล้มเลิกค่ะ หลายๆท่านนะคะ ที่ประสบความสำเร็จ มีความมุ่งมั่น มีความเพียรพยายาม ที่จะทำให้สำเร็จ หรือบางคนโดนว่าด้วยซ้ำค่ะ โดนว่าว่าบ้าไปแล้ว ทำไม่ได้หรอก มันไม่มีจริงหรอก แต่พอทำสำเร็จขึ้นมา เป็นวีรบุรุษ เป็นฮีโร่ของโลกเลยค่ะ โทมัสเป็นฮีโร่ของโลกที่ทำให้มีหลอดไฟ มีแสงไฟใช้มาจนถึงปัจจุบันนี้ นี่คือแนวความคิดของคนที่ประสบความสำเร็จค่ะ นักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ คนที่มั่งคั่งและร่ำรวย ก็เช่นเดียวกันค่ะ ไม่ใช่ว่าเขาทำธุรกิจ ทำแล้วสำเร็จเลย เขาล้มเหลวมาก่อนค่ะ หลายๆท่าน ประวัติของหลายๆท่าน ล้มเหลวมาก่อนทั้งนั้นค่ะ ก่อนที่จะประสบความสำเร็จ เขาไม่ล้มเลิกและคิดว่าเป็นไปได้ค่ะ จงเรียนรู้ในสิ่งที่เราล้มเหลว ถ้าเราเรียนรู้ในสิ่งที่เราล้มเหลว ผลลัพธ์จะดีขึ้น ดีขึ้น ดีขึ้นกว่าเดิมค่ะ เพราะเราเรียนรู้จากการผิดพลาด การล้มเหลวมาก่อน นี่คือแนวความคิดของคนสำเร็จ คนที่มั่งคั่งและร่ำรวยนะคะ ใครชอบนะคะ ช่องของโค้ชเอสอนการเงินก็จะเอาบทความดีๆ แง่คิด mindset ของเศรษฐี แนวความคิดดีๆ มาฝากกันในทุกๆวันนะคะ ฝากติดตามช่องโค้ชเอสอนการเงิน การเงินง่ายถ้าคุณเข้าใจชีวิตโค้ชเอ Easy Money